เห็นปะเห็นปะ
เลขหนึ่งหกครับพี่น้องเนี่ย หนึ่งหกครับชัดๆเลย
หนึ่งหกชัดได้ใช่เราอยู่นี่เนาะ
แมน
โอ้ยเดี๋ยวควรชัดอีหลี
ศูนย์
มันปลาไปหกตัวเลยนะควร
นี่ครับพี่น้อง
ว่าป้องซุปไปไม่เห็นนะครับผม
จองกับพ่นมันเห็นอยู่แล้วนะครับ
เลขห้าห้าครับพี่น้อง
ขอขอซุปกันเด้อ
ห้าห้ากับ หนึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้
ไปแล้ว คนกันเห็น
พ้อกันอีกเช่นเคยครับกับ
เลข
ช่องอำพล channel ครับมื้อนี้
ไม่เลขจอมปลวก
สิพาพี่พาน้องมาขอโชคขอลาภอยู่
จอมปลวกข้างทางครับผมจอมปลวกบักยางไงเลย
จอมปลวก จะเป็นจอมปลวกพระธุดงค์ก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่า
ไงอีนี่ครับผม อ่ามีมีคนผ่านมาเขามากราบไหว้เลข
จอมปลวกนี่ เรื่องความขลังนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ
ใหญ่ครับผม
เพราะว่าอายุหลายสิบปีครับ
ใช่
ถึงสิใหญ่ได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเป็นยังไงไปขอโชคขอลาภแล้วครับติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปเลย นี่แหละครับพี่น้อง
ครับ คือคือจะอยู่ข้างทางครับผมอยู่ข้างทางครับ จอมปลวกใหญ่มาก
ครับตรงนี้ก็สิพายางมึงรอบๆเนาะจอมปลวกเป็นจังไดท่านผู้ชมก็มึงเอาเนาะครับแต่บ่มอดว่ามันสิคือคนเนาะ
ใหญ่มากๆเลย นะครับคนคนก็ผ่านไปผ่านมาครับผมครับ
นี่ก็อยู่ข้างทางเลยครับ เดี๋ยว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือเพิ่นถึงมากราบไหว้เนาะครับ
โอ้ยจอมปลวกไงนะกวน
อันนี้จอมปลวกไง
ปลวกยางไงเลย
เกิดมาก็บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยผมผมบอกตรงๆเลย
โมเมน คือเขาเห็นคือเขาเห็นจะจะจอมปลวกญี่ปุ่นเนาะที่หมองบ้านเขาเนาะ
แม่น
เออ
อันนี้เป็นจอมปลวกที่ เพิ่นปรารถนาดีครับพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า เหมือนเป็นจอมปลวกพร้อมที่สิให้โชค
แมน
ตลอดครับพี่น้องนี่
อืม
ครั้งแรกให้ติดตามรับชมไว้ครับแล้วก็
เดี๋ยวเขามาขอเลยเลย
โอ้
คนเราบอกถึงเลย
ทั้งดีใจพี่น้องบ่คิดว่าจะมาพ้อแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมไปนำกันเลยครับช่องน้องอาม
ไป โอ้ย แมนครับผม แมนครับผม
ครับผม ไป หาโชคครับ
ไป
โชคลาภไปฝากพี่ฝากน้องน้องอามโอ้ดีใจดีใจ
หาที่นี่ โอ้ยสุดยอดนะคนเอ้ยเดี๋ยว
โอ้นี่แหละครับพี่น้อง
มืดมืดยังมาทั้งที่ ครับคนผ่านไปผ่านมากครับผมก็เจ้ากลับมาไหวครับผมมากราบมาไหว
มอดมอดระวังระวังรถเด้อเพราะว่าเขายางไปเลนหนึ่งมันบ่มีเลนอันนี้เลยต้องระวังรถหน่อยนะ
มันมืดมันมืด
นักวัน
ฮะ
เห็นตรงเลยตรงแรกๆเลยนะแต่แต่แต่ผมจะถ่ายตรงที่ตรงนี้ก่อนนะ
เก็บขากล้องไว้เด้อท่านผู้ชม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงเด้อ
เดี๋ยวผมขอซูมดีๆก่อนโอ้
อ้าว
ยังอยู่ละบาดเดี๋ยวเก็บขากล้องก่อนเว้ย
เห็นคักคักเห็นคักแน่เห็นคักเห็นแน่แท้ เบิ้งเอาเบิ้งเอาหนึ่งหกนี่หนึ่งหก
โอ้เป็นตาดีใจแท้ใช่ล่ะ
เห็นไหมนักวัน หนึ่งหกศูนย์เจ็ดแปดนี่แปดหรือห้านี่ มันจะควร
ศูนย์เจ็ดห้า
โอ้ยของแท้เลยท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ยเลขงามตัวงามนี่
หนึ่งหกครับ
พี่น้องเอ้ย
หนึ่งหกนี่ชัดเจน
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
นะครับ มีศูนย์เจ็ดห้าหรือศูนย์เจ็ดแปดก็ไม่รู้เทิงๆนี่จะเป็นหก เป็นปะ
ใช่ล่ะ
นี่ นี่หนึ่งหกนี่
มันมันบ่เห็นเลย
เดี๋ยวให้แป๊บนึงโอเคโอเคเอาเดี๋ยวผมไปดูไปเบิ่งมามือก่อนเห็นแล้วนะขึ้นมองนี้นะ โอเคครับ ไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่คนซุ่มมึงนะลงมาไปซุ่มมึงนะ เห็นดีเห็นดีเห็นดีจ้าผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกดกล่องดีๆก็นี่มาก็เลย
เออ นะครับ
โอ้พี่น้องนี่
เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ
เลขหนึ่งหกครับพี่น้องเนี่ย หนึ่งหกครับชัดๆเลย
หนึ่งหกบักยางชัดเลยนะกวนชัดแห้งชัดแห้งชัดแห้ง
ชัดๆเลยครับพี่น้องนี่
ชัดแห้งชัดแห้ง
หนึ่งหกชัดๆเลยแล้วกะ
ชัดแห้งชัดแห้ง
นี่ครับนี่ ศูนย์เจ็ดห้า หรือศูนย์เจ็ดแปดครับพี่น้อง
ห้าแปดห้าก็เลยนะกวนมอดเห็นไหม
เห็นปะ
อืม
แมน
ใส่
นี่อันนี้ก็หาได้ตัวแรกนี่มามึงฟังนี่ดิห้าแปด ห้าก็ได้นี่ตัวสุดท้ายเก้าก็ได้ที่ที่ผมเห็นเนี่ย
แต่ว่าหนึ่งหกนี่ชัดเนาะนายกวน หนึ่งหกชัดเจน
นี่บ่
แมนเรียงกันเลยสามตัวนี่
นี่ ชัดบอชัดบอ
โอ้หนึ่งหก
ไหนมาหนึ่งหนึ่งหกนี่ชัดเจนท่านผู้ชมเบิ้งจากในในกล่องโทรศัพท์ช่องของพ้นนี่ เพิ่นชัดอีหลีเลยชัดคักๆเลย
แต่ว่านี่ชัดครับ
ใส่ละ
หนึ่งหกกับศูนย์เจ็ดห้า
ใส่ชัดอยู่ใส่
โอ้โอ้
ศูนย์เจ็ดแปดครับพี่น้องเอ้า
ใส่พ่อ
พี่พี่พี่
โอ้ขาทรงสิกคนนี้
โอ้ย
โอ้โอ้
เอามาเบิ้งเอา
สามตัวคือสี่ตัวบุนี่ เก้ามีสองมีไม่ต้องอยู่
โอ้พี่น้อง โอ้โหโอ้โห
อ่า
ดีใจไหมพี่น้อง
นะแต่ยังไม่เห็น
โอ้ยพ่อผมดีใจแห้ง
ยังไม่เห็นมาไหน
เห็นปะ ไอ้ไอ้
ใส่พ่อใส่
ไอ้ยันพ่อไป
เห็นปะ
ตัวนี้เป็นสองว่ะ สอง ตัวนี้เป็นเก้า ตัวนี้เป็นห้าเก้าสองห้า
เก้าสองห้า
เอามึงเอาเนาะครับท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้ตรงนั้นหนึ่งหกชัดมากๆนะหนึ่งหกชัดเนี่ยมีมีแต่รอยคนเข้ามาลูบแป้งครับท่านผู้ชมนะครับ
อ้อมเลย
มาลูบแป้ง
พ่อเห็นเก้าสองห้าเด้อครับจุดนี้
เก้าสอง
เนี่ย
พี่น้องเบิ่งเอา
แต่ว่าเก้าสองกันชัด
มีแต่แป้งท่านผู้ชมแป้งทั้งนั้นเลย
ให้มึงเป็นแนวทางเนาะครับ
อ๋อนี่เก้าสองตัวบน
เอานะควร
ฮะ
เจออีกแล้วไหมนะควร
โอ้ยพ่อ
ไอ้
อุ้ย
ตัวเลขพี่น้องเลย
ทางนี้ชัดเลยทางนี้ชัดเลยพ่อบักจางชัดเลยบักจางชัดเลยเนี่ยบัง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 
โอ้ย
มาเป็นบุญแต่น้องพี่น้องเอ
เว้ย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 ้
ย
พ่อ
มึงเอาเนาะครับท่านผู้ชม
อุ้ยสามตัวตรงเออ
ผมว่าอาจจะเห็นตัวหนึ่งพออาจจะเห็นตัวหนึ่งท่านผู้ชมอาจจะเห็นตัวหนึ่ง
อุ้ยท่านผู้ชมบักจางชัดเลยท่านผู้ชม
ให้มึงเป็นแนวทางเอาเนาะครับโอ้
นี่ไหม
เป็นละนุ่มอาม ปล่อยเรียวว่าซั่น
อุ้ยนะคนมันแหลกบักจางชัดเลยตัวมันปลาไปหกตัวเลยนี่
โอ้ยเป็นตาดีใจแต่พี่น้อง
โอ้
มันปลาไปหกตัวเลยนี่
เลขคือชัดใช่ปะ
มึงมึงมึงท่าทางนุ่มอามมึงไงมึงเนี่ย
นี่ไหมนี่ไหม มันปลาไปหกตัวเลยนี่ท่านผู้ชม ศูนย์อย่างนี่ศูนย์เก้าศูนย์ห้าหกนะคน
ศูนย์
อื
ศูนย์ห้าหก
ม
เจ็ด
แต่ว่าเจ็ด
เจ็ดเก้าสอง ศูนย์ห้าหกเจ็ดเก้าสอง
ไอ้พ่อ
มันหกตัวเลยนี่ไหม
ยังชัดเลยมะ
อืม
นี่
โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง
โอ้ท่านผู้ชมมีหลี
ศูนย์ห้าหก
เจ็ดเก้าสองนี่ซูมเบิ่งเด้อ นี่แล้วมันดำๆผมเด้คือยังมียังไปไปตะกุยตะกุยไหมนะควร เป็นมันคล้ายๆเป็นห้อยมดไหมนะควร
อืม
ดูดิ
เอา โอ้ยครับ
เอาเอานุ่มมอดเบิ่งมึงนุ่มมอด
โอ้ยขนลุกขนลุกถ้าเห็นนี่ถ้าเห็นเหล็กขึ้นยังสี่นะควรคือคือสิขนลุกเลย
โอ้ยชัดครับ
โอ้
ขนลุกแห้ง
สบายใจเลยครับพี่น้อง
แมน
เอา
เห็นเลขแบบนี้ผม
ไอ้มึงเอาเนาะครับ
ดีใจยังยังยังบ่ทันเศร้าหยุดอยู่พี่น้องบ่คิดว่า
แมน
เกิดมาสิได้พ้อจอมปลวก
ลูกพระเนาะคุณเนาะ
รูปพระครับรูปพระธุดงค์เลยเพราะว่า เพิ่นพร้อมจะให้โชคถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง
อืม
ถึงเวลาที่จะเปิดเพิ่นอยาก บอกยังไงว่า เพิ่นดลจิตดลใจมาหาไปมื้อนี้บ่คิดว่าจะพ้อนะพี่น้องเอานุ่มอามกะ
ให้เมามาหา แมน
มึงเอาเนาะครับให้มึงเป็นแนวทางครับ
ตั้งแต่ถ่ายทำยูทูบ มาเคยพ้อจังซี่บ่
บ่เคยพอเคยพอแต่
ที่สูงขนาดนี้
แต่หมองเดียวที่ไปเคยทำ
แม่น
มองหันแต่ก็ไม่ไม่มีหมองนี่ขนลุกเห็นปะผมบอกแล้วผมขนลุกอีหลี
โอ้โห พี่น้องเดี๋ยวเด้อเบิ่งเลขเบิ่งเลขนำน้องอามก่อน
เบิ่งเบิ่งสองเพิ่นมันไทยเดี๋ยว เบิ่ง เบิ่งเบิ่งจากกล้องเนาะคนมันมีอย่างไส้ๆเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น
โอ้ยเดี๋ยวคนชัดอีหลี
มา
ศูนย์
มันปลาไปหกตัวได้นะควร
ศูนย์ห้าหกครับพี่น้องเนี่ย
เออ
ศูนย์ห้าหก
มึงมึงมึงจากจอโทรศัพท์
เจ็ด
นี่นี่
เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสองสองยุงลาง คล้ายๆสองลาง
อ๋อนี่นี่นี่เจ็ด
เก้า
เก้าสองลางนี่ครับ
สอง แมนนี่นี่เจ็ดเก้ากับมีนะควรมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวคนเอาเอาขึ้นกันนะแต่เราอยู่ใส่แล้วบ้างฮะนี่เห็นแล้วบ้างฮะนี่
เสียละเสียละ
นี่นี่เจ็ดเก้า
ใส่
เจ็ดเก้า
โอ้
เห็นไหม
โอ้ยดีใจเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่ เจ็ดเก้านะควร
เป็นความโชคดีเนาะ
เจ็ดเก้า เห็นไหมนุมอด แต่เจ็ดเก้าสองคือเขาเห็นตรงๆไหมบ้างหันไหม
อืม
แมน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 
จอมปลวกพระธุดงค์ครับพี่น้อง
อืม
โอ้โห
เอาครับท่านผู้ชมให้มึง
ฮะ
ได้เลขเด็ดหลายจุด
เป็นแนวทางนะครับ
นี่นี่ครับคือตรงนี้นะครับผมที่เห็นเห็นอยู่สองจุดนะครับคือเห็นอยู่สองจุดนะ ตรงนี้นะที่อย่างที่อย่างดำๆมันใช่ไม่มาใส่ไส้เนี่ยควร
อืม
อืมคล้ายๆเป็นห้อยมดนะควร
ให้ติดตามกันหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย น้องอามน้องอามน่าเห็นเลขแล้วน้องอามนี่
อ่ะโอเค เอา
เอา
เอาครับท่านผู้ชม
เอาพ้น ท่านผู้ชมครับท่าน
เอาเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ
ผู้ชมครับ อำพ้นเพิ่นว่าเห็นอีกแล้วว่าท่าน
โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมแต่รู้ว่ากล้อง
นี่ครับพี่น้อง
จองอำพ้นมันเห็นอีกแล้วนะครับ
ผมทำไมเป็นอย่างนี้ครับผม
เลขห้าห้าครับพี่น้อง
เดี๋ยวขอซูมกันเด้อ
ห้าห้ากับ หนึ่งแปด
กล้องถอยไหม
หนึ่งแปดไงนี่ครับหนึ่งแปดหนึ่งสามก็ได้พี่น้องนี่ ห้าห้าครับน้องอามมาเบิ้งนี่
ถึงหมดแล้วกวน เอาเห็นอีกแล้วบ่นี่
โอ้ ชัดเลยครับท่านผู้ชมเรียกอย่างงามเลย
อู้เลขงามเรื่องนี่น้องอามเบิ้ง
โอ้ยหัวตะล่งจากรถมา
ห้าห้าแปดหนึ่งมัน นี่ตัว
โอ้ยถึงเวลาแล้วพี่น้อง
เฮ้ย
หนึ่งเลยตาม
ถึงเวลาแล้วครับ
ห้าห้าแปดหนึ่ง
เป็นแดดนี่นะกวน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเบิ่งนะ โอ้คนเป็นไม่เสีย ไม่พอ นี่นะเลยก็ต้องน้ำเสาะนะเป็นเป็นห้องน้ำเสาะนะ
อืม
เห็นก็ยังปวกเห็ดไก่
ปวก ปวกคือเออ โอ้ท่านผู้ชมเลขชัดเลขหนึ่งก็ชัดนะคน มันชัดเลยเนี่ยห้าห้าแปดหนึ่ง
อื ม ห้าห้าแปดหนึ่ง
ตัวนี้ก็เบิ้งเป็นสามก็ได้ ถ้าตัวนี้เบิ้งมันบ่ค่อยชัดเบิ้งเป็นสามสามหนึ่งก็ได้สามหนึ่งหนึ่งสามก็ได้
สามหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสามก็ได้น้องอาม
ฮะ
อู้เลขงามเลขงามสาธุเด้อ
เฮาคือเห็นจังสี่วะ เพิ่นเพิ่นต้องให้โชคแน่นอนแหละบ่าคือมั่นใจนะ
อามน่าว่า
เพิ่นอาจอยากจะให้เพิ่น
เพิ่นคือสิเหลือตนเฮาอยู่
เพิ่นอยากจะให้คนฮู้ก็ได้อืม
เพิ่น
ถึงเวลาแล้วที่เพิ่นจะบอกกล่าว
แม่น เพิ่นก็อยากจะ
ให้ลูก
อืม
บอกอยากให้อยากให้
ให้หลานมาขอโชคขอลาภหม้องนี้
อยากให้ลูกให้หลานมามึงเนาะ
ท่านผู้ชมชัดมาก
บ่แม่นของง่ายๆเด้อพี่น้อง
ห้าห้าแปดหนึ่ง ตายตายผมหนามืดเลยท่านผู้ชม
โอ้เลขงามเลขงามน้องอาม
คือผมเพิ่งเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นจอมปลวกแบบนี้ครับ
แม่น
ผมเพิ่งเคยเห็นจอมปลวกแบบนี้
โอ้โห
ห้าห้าแปดห้าห้าแปดห้าห้าหนึ่ง
แม่นครับ
มันเข้าค่ายกับตรงกับเลขพอผ้าเหมือนเลยเนี่ยนะกวน
เลขมันคล้ายๆกันหมดเนาะ
คล้ายๆกันเหมือนเลยอีหลีเลย แม่นไปโอเคกลับเอา
อืม ไป
กลับเลยโอเคครับ
กลับเลยบ่ กลับเลยบ่
คำพอดีพี่น้อง
กลับเลย
กลับเลย
เอ้ย
คำพอดี
กลับบ้าน
ครับพอดีไปกลับเลย
กลับเลยกลับเลยกลับบ้าน
กลับบ้านครับผมมากลับเลยครับ
<laughs> เออแต่กลับเลย
นี่แหละครับ
นี่ท่านผู้ชม
เลขงามๆเลยครับห้าห้า
นี่นะครับโอ้ยท่านผู้ชมไงอีหลี
หนึ่งสามกับหนึ่งแปดครับจอมปลวกพระธุดงค์ครับพี่น้อง
ก่อนต้องรออยู่ต้องรอต้องเอารถไฟฉายมา ครับท่านผู้ชม
นี่แหละครับผม
เอาโอเคครับ
ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเลยพี่น้องเพราะว่าทางช่องนี่ก็
ท่านผู้ชม โอเคครับ นี่แหละ
ถ่ายทำคลิปนี่ เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับบ่แนะนำให้เฮ็ดเป็นอย่างอื่นครับพี่น้อง
คือดอก
นี่ครับเลขจอมปลวกพระธุดงค์ครับ
เออ
เลขงามๆครับ
เบื้องทางพี่แห่งคือ
อืม
มันต้องมือข้างหลังเลยอยากคือเลยมือข้างหลัง
ถ้าใครมีโชคมีลาภนะนะกวน
ฮะ
เดี๋ยวขอแสงไฟโซลาร์เซลล์มาติดตรงนี้นะ
แมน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 โอ้เป็นตาติด
สักเอาสักต้นหนึ่งนะ
สักต้นหนึ่ง
ท่านไหนที่ใจบุญนะครับผมตรงนี้มืดมากนะครับที่ส่องจอมปลวกนี้ถ้าท่านไหนเป็นผู้ใจบุญอยากจะร่วมด้วยเอาแสงไฟโซลาร์เซลล์ มาร่วมตรงนี้ผมจะมาติดตั้งให้เลยนะครับผมนะครับขอให้เอ่ยมานะครับแต่ก็อย่างที่ผมพาส่องดูเมื่อกี้แล้วก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับเลขจอมปลวก พระธุดงค์บ่
แมน
อาจอาจจะเมียน
โอเคครับผมเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมให้ดูตื่มก่อนนะให้ดูตื่ม
อืมเดี๋ยวพ่อเราเห็นเลขเพิ่มอยู่
ให้ดูตื่มตื่ม
พ่อเห็นเลขเพิ่มมั้พ่อ
บอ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 นี่นี่นี่เนี่ยกวน
ฮะ
ให้ดูตื่มก็คือว่าดูมังเกานี่แหละ
ให้ดูตื่น
นี่นะครับตรงจุดจุดนี้นะครับจุดจุดแรกที่เห็นนะตรงตรงดูให้ดูตื่มนะ
มาเบิ่งตัวนี้กันนะ
หนึ่งหกชัดมากหนึ่งหกชัดมากนะครับ ตรงนี้คล้ายเป็นเก้าสามนะครับดูนะนักวัน นะเก้าสามเนี่ย คล้ายๆเป็นเก้าสามหรือศูนย์เจ็ดแปดหรือศูนย์เจ็ดห้า
แม่นตัวตัวนั้นน่ะชัด
ข้างบน หนึ่งหกนี่ชัดเจนนะนะมึงนะ
หนึ่งหกนี่ชัดแฮง
อืม สุดยอดงามนะคนนะเลขข้าวงาม
อืม
ถ้าถ้าเบิ้งไกลๆก็เห็นเด้ ท่านี่แมนหมดแล้วนี่ที่ยังเก่ายังไงนี่
อืม
นี่ถ้าเห็นว่าเด้อย่างนี้ นี่เก่ายังไงปะ
แม่นครับพี่น้อง
ใครเป็นหาปะอืม นี่เอาโอเคนะ
แม่น
ไปโอเคครับตามนั้นครับผม
โอ้เลขงามพี่น้อง
ไป ที่นี่
นี่แหละครับ
ไปเอาไปกลับเลย
แต่ที่มีรูปประคำใหญ่ๆเนาะมาห้อยเนาะ
โอ้ยเข่าไปข้างเลย
เออ
ไปโอเคนะก่อนนะกลับเอา
ไป
กลับครับท่านผู้ชม
ครับครับ
ไปโอเคครับ
วันนี้ กลับเนาะครับ
มืดแล้ว
นี่แหละครับเลข หนึ่งหกกับ หนึ่งหก ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดแปดครับพี่น้อง
อยู่ในรถ
เป็นยังไงนะครับพี่น้องโอ้ผมละดีใจดีใจน้ำผมมาครับพี่น้อง
อืม เมียน
พ่อจอมปลวกเอ่อพระธุดงค์ครับ
ตั้งซื้อเด้อ จอมปลวกพระธุดงค์
แม่นครับเพราะว่า หนึ่งเพิ่นรูปร่างคล้ายๆพระครับพี่น้องแล้วก็
คือคืออีหลี
มันถึงเวลาแล้ว
อืม
บ่ฮู้มีอิหยังดลจิตดลใจมาพ้อเพิ่นครับโดยบังเอิญเลย
โอ้ยเห็นครับ
คิดว่าต่อไปนี่สิมีแต่โชคแต่ลาภครับแล้วเพิ่นสิให้โชคเฮาตลอดเลยให้ติดตามกันไว้ครับ
อืม แม่นครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องของอำพล channel
ครับผม
หนุ่มอาร์มคนเดิมหนุ่มมอดบ้านนาได้ครับ
ครับผม ครับผม
อ่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะขอบคุณหลายๆ
อืม
ครับพ่อ
ฟังได้เนี่ย
บ่แม่นได้ยินข่าวว่าได้ยินเสียงว่ามีแต่โชคตลาบ
แม่น
ขอก้อยไว้อย่างนั้นเด้อ
ได้ครับผม จัดให้หกสิบบาทครับ
<laughs>
เดี๋ยวจังไหนกะนี่แหละครับมากับพ่อมาจังซี่ล่ะพ่อเรากะ บางเทีเราก็เครียดเกินไปก็บ่ได้เพราะว่าพ่อเราก็อยากให้ลูกให้หลาน
เอา ฮะ
บ่เมื่อย
แต่ว่าแต่ว่าบางหันนี่ที่เขาเห็นจุดจุดแรกบ่
แม่น
ชัดบ่ หนึ่งหกชัดเนาะกับไอ้ศูนย์ห้าหกนี่ชัดเนาะ
แม่นครับ
แม่นคือคือจังไอ้ช่วงที่ว่าศูนย์ห้าหกนี่มันเป็นอ่า เป็นอหย่างคือยังไส้ๆเนาะแต่ไตอหย่างจังหน่อยเนาะ
มาฮอดคือ
เห็นเลย
ได้โชคเลยครับเพราะว่าเหมือนเพิ่นรอจะบอกโชคเฮาแหมครับพี่น้อง
แม่น
อยู่จอมปลวกพระธุดงค์
ครับผม
ให้ติดตามกันไว้แล้วก็
จอมปลวก
อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดการติดตามรับชม
แม่นครับ
คลิปนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นที่เด็ด
พ่อเราก็เมื่อยขอบคุณพ่อหลายๆหนุ่มมอดบ้านนาหนุ่มอาร์มคนเดิมที่
ครับผม ครับผม ครับผม
เดินทางมานำกันแล้วก็
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของอำพล channel นะครับกับหนุ่มอาร์มคนเดิมหนุ่มมอดบ้านนา
ครับผม
ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับผม
ครับผม
ดีจ้ะ
ตุ๊กแกห้องพัก